เอามาตัวอ่ะ
เนาะเราไม่ เนาะ พวกสตังค์นี่พึ่งเฮานะสตังค์เนาะ บ่มีเฮานี่มันได้ติดอ่ะ ตรงข้างหน้านี่ครับคือประปาประจำหมู่บ้านนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับเวทีมวยของเราจะตั้งตรงนี้ นะครับแม่ค้ามาขายอาหารนี่ครับ กำลังเตรียมงานครับ
แพ้เงากันนะ เงาออก
ไปยังมีดแทงออก เอาว่ะ มันน่ะผ้าไว้ก่อน
เกบอกนี่ต่อการตัด
กูที่ดาเลย
นี่บดาห้องไว้ยังนี่
ไปเอาไป
ฟังไปเต่าไหนมานะฟัง ไปเต่าไหนมา
นี่มันก่อนกัน ฟังเดี๋ยวตีกึ่งตีน้อยไป
เอามาเติมนี่มัน บอกว่ามันเตยแล้วเนี่ย มันจะรู้จะรู้ ต่อไป นี่มันนึงว่ะ
มายืนก็ออกเหี่ยวมูเป็นเนี่ย
นี่อารมณ์
โอ้โห
ดีกว่าแบบเนี้ย
ตีอัน
พอกัน
กูแต่เจ้าเลย
เออ
ได้เรียกได้การ
อันนี้วางนี่ก็ได้
เอาหม้อหนึ่งที่แกนหนึ่งเลย
นี่มันบ่เข้ากันเนี่ยเอาเข้ากันนะ มันมีสองอันก่อนนะนี่
นี่นะคนบ้านไหนนะ ฮะ
วันนั้นปจับ
ใครนะเจ๊ยังนะ ฮะ ให้โลกค่ะ บอกมาอยู่ไหมล่ะ กี่ปีละ เหรอ บ้านจะได้แล้วอ่ะ หมอจักเด้อเนี่ย หน้าบอกคน
มีอันเดียวอ่ะ
ไม่โลกมากอ่ะ
มันหมดแล้วนะ
นี่กลุ่มเยาวชนนะครับนำโดย ใครดี แค่เป็นประธานเยาวชนมาเดียว น้อยน่ะ หันหน้าเราเยาวชน นะคน เดี๋ยวจะใส่ในถ่ายวิดีโอนะ
ลงเน็ตเลย
เข้าไปพอได้เกษตรสมบูรณ์ .com
เข้าไปพอไป
ฟัง หันหน้าไปแล้วนะ
เดี๋ยวเกียงนะ
กินอยู่แน่มาเดียวบ้านเฮาเนี่ย
จิน
เด่นอยู่ไหนก็เดียว เท่าไหร่
อ๋อมาแน่มาขวัญเสื้อยังแน่แค่พี่เจี๊ยบ
เสียเดียวเหรอ
น่า
นาฬิกาในการเดียวเนาะ
ที่อีขี้ข้าน
กล่องสองอันกล่อง ปอดกลับมาตัวกัน
เล่นแต่เราไม่ไฟอ่ะ
โอ้ดีอ่ะ
กูแต่มันผีบ้าขนาดนั้นตู้
ฮะ
จุมันผีบ้าแล้ว
แต่ก็ได้
ผีบ้า
ที่หมายังนะ มันก็ติดพัดลมมาเนี่ย
ได้จะได้นะเอาเบอร์ใส่ในหันน่ะ ได้ให้คนจกก็จะได้นะมือซอกเอาเนาะ
ก็โอ้ฟังว่ามั้ย
ผีเออเจ๋งก็
สองคนกล่องละ15น่ะ
ไม่รู้หรอ มันอ้อเลยตอนปืนทั้งแกนหนึ่ง เอาออกละ อันนี้อันนับ เอามาให้
นี่บรรยากาศโดยทั่วไปของวัดเกษตรสมบูรณ์ มีต้นศรีมหาโพธิ์และ ต้นนี้จำได้นะครับปลูกกับ พระสมพรอัครปัญโยหรือตุปีพรบ้านคุ้มนะครับ เจ้าวัดองค์แรกของวัดเกษตรสมบูรณ์ ตอนนี้ศาลา SML นะครับแล้วตรงโน้นมีต้นลิ้นจี่ แล้วก็วิหาร นะครับ ถือว่าเป็นวิหารใกล้สำเร็จของวัด และตรงนี้ก็จะเป็นศาลาอเนกประสงค์ ด้านโน้นเป็นหอฉันและตรงนี้นะครับเป็น กุฏิหลังใหม่ที่กำลัง ก่อสร้างและกำลังรวบรวมทุน หาเงินรวบรวมผ้าป่า ครับมาสร้างที่ วัดเกษตรสมบูรณ์ของเรา